นี่ครับท่านผู้ชมครับไข่ไก่ผมจะใช้แค่2ฟองนะครับไข่สดๆนะครับกรอบมากครับหวานมากครับไม่ต้องเติมความหวานลงไปเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับชดเดีบ้านเราอีกเช่นเคยครับรับเย็นวันนี้พาท่านผู้ชมมาเก็บผักกาดดอกของเราครับที่ผมทําเป็นแปลงผักกาดลุมไว้นะครับ ก็เป็นผักกวางตุ <monastery> <t> ้งดอกนะครับ hmm. น <th> like <practice> okay. okay. um, ี่ครับออกดอกแล้วนะครับวันนี้พามาเก็บตอนเย็นๆวันนี้นะครับก็ได้มาหนึ่งกำมือครับเอาแค่นี้พอนะครับผมจะทําเมนูผักกาดดอกผัดใส่ไข่นะครับท่านผู้ชมครับไข่ของเราก็มีนะครับเพราะว่าเราเก็บจากแม่ไก่มาตะกี้นะครับนี่ครับผักกาดของเราก็มีนะครับเก็บได้มาหนึ่งกำมือครับเดี๋ยวไปดูไก่ของเรานะครับว่าจะมีไข่เท่าไหร่นะครับเราเก็บมาแล้วนะครับ จะทำเมนูผักกาดกวางตุ้งดอกผัดใส่ไข่ครับทุกผู้ชมติดตามรับชมนะครับเอาข้าบ้านก่อนครับครับอยู่ข้างบ้านนี้นะครับมาถึงไม่ต้องรีรออะไรนะครับเราไปล้างก่อนนะครับแช่น้ําไว้ก่อนครับเอาวางลงน้ําไปก่อนเนอะนี่ครับทานผู้ชมครับแช่น้ําไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูไก่ฟันไข่ของเรานะครับที่เราได้เก็บไข่มานะครับ จะได้มาทำเมนูผักกาดวองตุ้งดอกมาถึงไก่คับไก่ไข่ของเราแล้วนะครับทานผู้ชมดูค <hab> ร <you> ับ <influences> ม in <places where> ืดไหมครับโอ้เ <will> ห็นเห็นอยู่นะครับผมเลี้ยงไก่ไข่ไว้2ี่สิบตัวครับทานผู้ชมทุกวันนี้ก็เก็บได้วันละ2ี่สิบฟองบ้างสิบ9ปดสิบฟองบ้างนะครับนี่ครับเลี้ยงไว้2ี่สิตัวครับทานผู้ชมก็ใส่กลงไว้แบบนี้แหละครับไก่พันไข่นะครับทานผู้ชมเลี้ยงไว้กินนะครับเยอกินก็ไว้ขายอีกแล้วครับทานผู้ชมครับ นี่ครับไข่ก็เก็บไปแล้วนะครับไว้ที่บ้านนะครับไอ้เจะเอ๋อะไรไข่รือยังลูกวันนี้ไข่รืยยังไข่รืยยังลูกพยายามไข่ทุกวันนะลูกนะพยายามไข่ทุกวันนะเจ๊เอ๋จะเอ๋จะเอ๋นี่ครับตัวอ้วนท้วนมากนะครับท่านผู้ชม่ะเย็นแล้วเดี๋ยวพ่อกลับบ้านก่อนนะพรุ่งนี้ไข่นะลูกนะนะครับพาท่านผู้ชมไปเก็บพริกพร้อมกันนะครับพริกที่สวนของเราตรงนี้ก็เป็นกล้าพริกนะครับท่านผู้ชม ก็ฟันพริกนะครับวานไว้ปลูกนะครับเอามาเก็บพริกนะครับปลูกไว้กินอีกแล้วครับทผู้ชมครับนี่ครับมาเอามาเก็บพริกกันก่อนนะครับนี่เก็บพริกเอาไปใส่ผัดกวางตุ้งดอกใส่ไข่ครับโอ้โหพริกเราก็มีผักกาดเราก็มีไข่ไก่เราก็มีนะครับนี่ครับ เราก็ปลูกไว้กินอีกแล้วครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าไม่มีกินนะครับนี่ครับพืชผักของเราแค่นี้พอนะครับโอ้โหเห็ดไตหาเลยนี่ครับนี่ขอบบัวเราก็มีนะครับฟักเราก็มีนะครับนะครับเดินทางกลับครับเดินทางกลับเดี๋ยวขอไปเตรียมเมนูก่อนครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเมดูกระหล่ำของเราครับอ๋อยังไม่กลับนะครับกระหล่ำก็เริ่มจะมีหัวเข้าหัวแล้วนะครับ กลับบ้านครับครับตรนกลาบพิกครับก็อีกประมาณหนึ่งเดือนคงจะได้ปลูกแล้วนะครับก็กําลังเตรียมที่ตรงโน้นนะครับแปลงนาของเรานะครับน่ครับอยู่บ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับข้ามมาก็เป็นสวนนะครับท่านผู้ชมเป็นสวนตัวนี้ก็เป็นแปลงนานะครับแปลงพีกของเราปลูกลงแรกก็อยู่ตรงโน้นนะครับไม่มีเวลาปลูกเลยนะครับทําแปลงไว้สามแปลงใหญ่ๆก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับปลูกได้สองแปลงนานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ครัวนะครับท่านผู้ชมทุนี้ก็จะทําเป็นแปลงพริกทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับก่อนเข้าครัวครับพามาดูแปลงกระเทียมของเราครับวัวกินอีกแล้วนะครับนี่ครับแปลงผักชีนะครับเอาเข้าครัวจริงๆนะครับตรงนี้ครับเอาพริกลงไปเอาล้างก่อนนะครับล้างก่อนบางทีอาจจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรก็ได้นะครับต้องล้างฝุ่นล้างไรออกก่อนนะครับบางทีฝุ่นเกาะก็ได้นะครับช่วงนี้ช่วงเข้าหน้าแล้งนะครับ นี่คร er> ับดูคุณแม่เก็บแม่เก็บอะไรโอ้โหเก็บผักชีเอาไปขายอีกแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกินเอาไปขายอีกแล้วนะครับเดี๋ยวกินก็ไปขายเดี๋ยวกินก็ไปขายครับเดี๋ยวเจอกันในครัวครับท่านผู้ชมครัวลูกทุ่งครัวลูกทุ่งครับ นี่ครับได้นะครับเตรียมผักกาดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเตรียมพริกเตรียมกระเทียมกันนะครับครับกริก,ก่อนนะครับคือเม็ดเลยนะครับขอใส่สักสิบรูปนะครับเดือประมาณ ไปเลยครับไม่ต้องรีลาเยอะนะครับบ้านอกบ้านอกครับขออีกนะครับขออีกสามเม็ดนะครับนี่ครับเอาไปครับเอาเข้าไปเอาเข้าไปครับเอาเข้าไปไม่ต้องรีลาเยอะนะครับเดี๋ยวก็จะอร่อยเองครับนี่วางลงไปเลยครับวางลงไปเลยครับ ไข่ไก่ผมจะใช้แค่2ฟองนะครับไข่สดๆนะครับครับจากแม่ไก่ติ่แม่ตะกี้นะครับสองฟองพอครับท่านผู้ชมครับเอาเก็บไว้ก่อนครับเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนครับเราจะยมใช้แค่นี้พอครับท่านผู้ชมไม่ต้องใช้เยอะนะครับเราเน้นที่ผักนะครับกินผักเพื่อสุขภาพครับเอาตอาลงไปเลยครับเอาลงไปเลยเอาลงไปเลยครับไม่ตรงเหมือนร้านอาหารนะครับ ให้เป็นที่บ้านเราเนอพี่น้องครับทำอาหารในครัวแบบบ้านๆนะครับเน้นแบบอาสับเข้าไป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 ครับเดี๋ยวมันก็จะอร่อยเองแล้ครับผู้ชมสับเข้าไปครับโอเคนะครับอย่างนี้ได้เอาใช้ก็กเล็กไปก่อนครับนี่ครับทุกอย่างพร้อมนะครับวัตถุดิบของเราก็มีผักกาดริตไข่ไก่กระเทียมครับ อยูเครื่องปรุงรสแล้วก็ตามใจแล้วครับตอนนั้นนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับวัตถุดิบของเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับมีแค่นี้ครับผักกาดพริกป่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระเทียมสับกระเทียมทุบไข่ไก่สองฟองตรงนี้ก็เป็นซอสปลาเลี้ยงนะครับตรงนี้ผมจะใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่งนะครับเพื่อความเข้มข้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีทํากันนะครับท่านผู้ชมครับเมนูนี้ครับเมนูสูตรเด็ด ผัดผักกาดดอกใส่ไข่ไก่นะครับนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีทํากันนะครับท่านผู้ชมครับนะครับเปิดแก๊สครับท่านผู้ชมครับเปิดแก๊สก่อนนะครับโอ้โหแบบบ้านๆแบบลูกทุ่งครับเย็นๆนี่หิวข้าวแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเทน้ํามันไปครับน้ํามันพืชนะครับโอ้โหแค่นี้พอนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเอาเก็บไว้ก่อนเจ้าน้ำมันพืชเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับแค่นี้พอครับไม่ต้องเยอะครับยวจะมีไข่ตามไปอีกนะครับเนี่ยครับดูครับท่านผู้ชมน้ำมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมสิ่งแรกที่ผมจะใส่นะครับกระเทียมลงไปเลยนะครับนี่ครับโอ้โหครับแตกแล้วครับแตกออกมาแล้วครับ แต่เทียมลงไปแล้วครับเราเร่งไฟเต็มที่เลยนะครับเอาแล้วก็ตามด้วยผักให้เต็ครับโอ้ยอะไรกันหมดเสียงนี้เอาวางแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวคนกระทะขึ้นมานิดนึงครับเราจะผัดผัดก้านกับพริกก่อนนะครับนี่ครับโอ้โหดูกานผัดกาก็ได้นี่ครับดูกานผัดกาครับคลุกกับกระเทียมเจียวครับหอมครับนี่ครับนี่ ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วเราจะให้ผักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับดูดูการตักกาดครับเราจะให้สุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเราจะเติมไข่ลงไปนะครับเอานี่ครับท่านเมนูเด็ดของผมนะครับน้ำมันทั่วกันแล้วนะครับตัวนี้ครับรอการผักกาดสุกก่อนครับครึ่งหนึ่งนะครับต้องสุกหมดนะครับให้แค่กรอบ แล้วก็เติมไข่นมกโอ้โหแบบนี้กรอบแล้วนะครับท่นผ้ครับเอาไข่มาครับไข่มาเอาหนึ่งฟองลงไปครับอ้าวยังไม่ต้องคนนะครับใจเย็นๆวางไว้ก่อนนะครับเอาฟองที่สองมาครับฟองที่สองมาฟองที่สองมาครับลงไปครับผมจะใส่ใส่ไข่แค่สองฟองครับนี่ฟองท่านผู้ชม เราจะได้กลิ่นแล้วนะครับกลิ่นหอมๆเลยนะครับในสัดกลิ่นหอมๆแบบกลิ่นไม้ไข่นะครับโหดูไข่กอขักตาร์ครับทุกผู้ชมครับนี่ครับให้ชมชัดๆนะครับนี่เมนูนี้หลังจากนั้นผมก็จะเติมนี่ครับเป็นซอสปลาเหลืองนะครับซอสปลาเหลืองลงไปเลยครับไม่ต้องรอครับเดี๋ยวมันก็จะอร่อยเองนะครับ ซอสปลาเหลืองลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเติมเนี่ยครับสูตรเด็ดครับน้ําปลาร้าหนดโนนัวแล้วครับเติมไปครับนี่ครับเติมน้ําปลาร้าแบบโนนัวลงไปเลยนะครับดูกลิ่นคาหอมน้ําปลาร้าแล้วก็หอมไข่หอมผักกาดนะครับครับนี่ครับดูไข่ครับดูไข่เกาะกับผักกาดก็ดูนะครับได้กลิ่นหอมของปลาร้าโดนน้ามันนะครับแล้วก็ไข่โดนน้ํามันนะครับ ดูกานผักกาดก็จะกรอบกันครับทผู้ชมนี่ครับกรอบๆเลยน่าทานมากครับน่าทานมากแต่ตัวนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องเติมน้ำปลาลงไปนะครับอยู่เราไปชิมข้างนอกเราเติมน้ำปลาได้นะครับเพราะว่าสรสปลาเหลืองก็จะมีความเค็มแล้วก็น้ำปลาร้าก็มีความเค็มนะครับเอาล้ครับมาแล้วได้พอดีแล้วครับเราก็ปิดแก๊สครับท่านผู้ชม ปิดไฟได้เลยนะครับอาจานอยู่ไหนครับขอจานหน่อยครับขอจานหน่อยเอาละครับเสิร์ฟครับเตรียมเสิร์ฟนะครับทุกผู้ชมเสิร์ฟแบบป้นบ้านนะครับเอาครับจานมาแล้วครับท่านผู้ชมอ้าลงไปได้นะครับนี่ครับผัดกาดดอกใส่ไข่ไก่ครับท่านผู้ชมแบบนัวๆด้วยน้ำปลาร้าครับ แล้วก็เผ็ดจัดด้วยพริกสดๆนะครับหอมน้ำปลาร้าหอมไข่ไก่แล้วก็มีกลิ่นพริกแบบสดๆจากสวนเลยนะครับนะครับท่านผู้ชมดูครับนนี้เป็นมือที่แสนจะอร่อยนะครับรทําตามได้เลยนะครับเมนนี้นะครับผักก็สดจากสวนไข่ก็สดจากแม่ไก่มาติกี้นะครับ ให้ดูครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเมนูผัดผักกาดดอกใส่ไข่ไก่ครับที่นัวนัวด้วยน้ําปลาร้านิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเราจะได้ความหวานจากผักกาดนะครับผักกาดตรงนี้จะได้ความหวานครับแล้วก็จะได้ความนัวจากน้ําปลาร้านะครับแล้วก็จะได้กลิ่นหอมจากไข่ครับไข่ที่โดนกระทะไหมนะครับเราต้องให้ไข่ไม่กระทะแบบนี้นะครับถึงจะได้ความหอมจากไข่นะครับเมื่อไข่โดนกระทะไหมแล้วก็ จะพุ่งกลิ่นขึ้นมานะครับแล้วก็มาอบวนด้วยผักกาดนะครับผักกาดของเราก็จะหวานกรอบนะครับแบบนี้ไม่ต้องเติมความหวานลงไปแล้วนะครับเราก็จะได้ความหวานแบบสดๆจากผักกาดเลยนะครับนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เหตการคคิดใหม่ครับขอบคุณครับอชิมดูก่อนครับกรอบกรอบมากครับหวานมากครับไม่ต้องเติมความหวานลงไปเลยครับความหวานจากผักกาดนี่จุดยอดเลยนะครับ